อย่าไปเข้ามานะ เขาสิขาที่หัน อันนี้ นี่ ทอดน่องไก่ครับ ครับ
คือเนอะอันนั้น
ฮะ
คือ นี่ก็คืออย่างนี้ กูละนะลูก นี่มันเนาะ จาน นี่เราจานให้กันได้เนาะ จาน สุกุละเนาะ เพื่อพองเนาะ เนาะ คนเฮานี่ คนเบิดคืนนี่ เข้าไปวาย
เนี่ย ทอดน่องไก่ขาที่นะครับ เนี่ย คุยไอ้ที่นี่ คุยที่นี่ครับ
ทอดขาไก่เนาะ ไม่รู้ว่าจะเป็นหรือไม่เป็นเนาะ เพราะว่าเพิ่งกลับมาจากนาเนาะ เอากล้าไปไว้ แล้วก็มาทอดขาไก่ ว่าจะปิ้งไก่อีกอะ แม่จะไปจ้างคนดำนาอีกเหลือนิดหน่อยเนาะ เมื่อวานนี้มันไม่เสร็จเลย เมื่อวานนี้ยังไม่เสร็จ เพราะว่า เมื่อ2-3 วันเนาะแม่ก็ถอนจ้างคนถอนกล้าแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ดำก็ ยังไม่เสร็จวันนี้จะไปต่อ
เอาไม่ใช่อะไรไม่รู้เอาไม่ใช่
อีก แล้วไป
อันนี้ก็เฉยเลยครับเพราะว่า
เดี๋ยวจะ
เมื่อคื
ฝนตกทั้งคืน
นนี้
ฝนตกทั้งคืนนะเมื่อคืนนี้เนาะก็เมื่อวานนี้ก็ ไปดำนา
ก็เชยัง ทอดน่องไก่เชยัง
เสร็จแล้ว
โอเคครับครับ
แม่ก็จะไป พักผ่อนเพื่อว่าสองไม่รู้เอาก้าไปส่งไว้ที่นาแล้วก็กลับมาเนาะ รอชาวกกตูมเขาจะมาหรือเปล่า มาดำเนาะ ไอเหี่ยวมันบินไปเก็บผิดไปเนาะ สวัสดีค่ะ แม่จะเข้าไปข้างในก่อน
ครับ
ทอดขาไก่เสร็จแล้ว
ไอ้ครับคน
เข้าไป
โอ้
ไก่ไปไว้ก่อน
บรรยากาศครับน้องลาดครับครับ โอ้โหเห็นไหมอีกที ในวาย คน หน้าบ้านผมรับชาครับของข้าที่ครับ นี่ครับ นี่ครับทุกคนครับ
เมื่อไปวัดสอบ ไม่รู้ เห็นแล้วนะ มันไม่ใช่หลายมันก็มีเลย
บรรยากาศครับ อันนี้อยู่เย็นนะครับ ในที่
อันน่ะ ไก่ขน้อยมันก็หลายหมูก็น่ะ
กินเดียวก็ไม่พอ
เห็นไหม
ว้าเฮ็ด200 300กินเดียวก็ไม่พอ
หมูก็200นะกินจับกันหมู
สามขาสี่ขา ทั้งกอยทั้งลา
ได้ละเอียด
รองเท้า ฮะ ทำบ้านอะไรสิ ไม่เห็น โอ้โห
ไป เอาไปดำ เออ กินก่อนแม่ กินแม่ เออ ไปดำกันแล้ว มันบ่แดด ไม่ให้คักล่ะ กินข้าวแล้วก็ไปดำสองคนเรา
ที่ไหนเอซี ที่ยอด โอ้ ไปครับ โอ้ เอฟซี บรรยากาศ คน นี่ มันคือจากหน้าบ้าน ไก่ มันก็นี่ฮะ
มันยังเหลืออันนั้นน่ะเนาะ มันยังเหลือบ่หลาย คนเราไปช่วยลาว
เฮ้ย เอฟซี เจ้าเทนอินกินคาสีแดงนะครับ